สวัสดีครับ ในช่วง Pro Shop วันนี้นะครับ เราอยู่กับโปรภีมนะครับที่ Golf Peak ศาลายานะครับ
ครับ วันนี้โปรปลั๊กเอาอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมาให้ผมดึงๆเลย
อ่า
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
อ่า อ่าก็เป็นไม้เหล็กนะครับที่เป็นก้านอ่อน ซึ่งอันเนี้ยผมพอดีว่าเหมือนมีปัญหาที่เห็นกับนักกอล์ฟ amateur
ครับ
หรือแม้แต่นักกอล์ฟมือดีเนี่ยจริงๆผมก็เห็นบ่อยนะ
อา
คือเหมือนจะเป็นนักกอล์ฟที่ตีแล้วมีอาการกระชากไม้ลงมาจากด้านบนเลย
ก็คือจังหวะ
เหมือนเข่งเหมือนเละเข่งเหมือนเร่งเพราะว่าเหมือนแบบอยากจะตีแรงอยากจะตีไกลก็เลยเร่งกระชากมาตั้งแต่ข้างบนเลยขึ้นไปถึง top swing ปุ๊บกระชากเลยพอกระชากเข้ามาแรงๆแล้วก็กระแทกกระแทกลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นแบบโอ้โหตีแล้วลูกปิ้นขวา
อ๋อ อา
อ่าปิ้นออกขวาซะส่วนใหญ่
แล้ว เพราะฉะนั้นอ่าอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถช่วยนักกอล์ฟที่มีจังหวะกระชากได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดยังตีกระชากอยู่เนี่ยจะตีไม่ได้
เพราะด้วยความอ่อนของก้านเนาะเพราะว่าอันนี้มันสุดๆอ่อน
อ่าใช่ มันอ่อนมากเลยนะอันนี้อ่อนมากๆเลย
เหมือนงูเลยครับ
ใช่
อา
อ่ะเดี๋ยวให้โปรภีมลองตีเลย
งั้น ได้ครับ
ลองตีให้ดูหน่อยว่าขอแบบกระชากดูก่อน
กระชากก่อน
กระชากกระชากเป็นใช่ไหมครับ
ได้ครับเป็นครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวกระชากให้ดูหน่อยว่าเวลากระชากเนี่ยเวลาตีก้านที่มันอ่อนมากๆเนี่ยลูกมันจะออกยังไง
กระชากเลยนะครับอื้อฮือ
อ่า
โฟขวา
จริงๆจริงๆเราจะเห็นว่าก้านแข็งอ่ะคนที่กระชากตีลูกก็เป็นอย่างนี้
อา
ก็คือลูกเนี่ยจะสไลด์ซะส่วนใหญ่
ครับ
อ่าจากการที่เราแบบพอตีก้านที่อ่อนอ่าเอฟเฟกต์ของไม้ที่ก้านอ่อนอ่ะอย่างแรกคือเวลาที่กระชากเราเหมือนเราดึงฝั่งนี้เข้ามาเนอะ
ก้านจะเป็นยังไงครับ
ก้าน ก้านมันจะงอ
อืม
ไม้กอล์ฟมันก็จะยิ่งเปิด
ทำให้มัน late release ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะโห release ไม่ไม่ทันเพราะว่าหน้าไม้มันเปิดมาก
อ่ะทีนี้เราต้องทำยังไงให้เราตีไม้เนี้ยแต่ว่าตรงได้ครับโปรปัก
อ่า อ่าเวลาจะตีไม้นี้นะครับก็อยากให้โปรภีมเนี่ยเดี๋ยวให้โฟกัสกับการที่ว่า downswing ลงให้ smooth เสร็จแล้วพยายาม release
อืม
อ่าส่งแรงไปที่หัวไม้ไม่ต้องพยายามเอาแรงที่ grip ที่มือเนี่ยกระชากไม้เข้าไป
โอเค
ลองตีดูครับ
ก็คือเหมือนให้หัวไม้ทำงานมากขึ้น
ใช่หัวไม้ทำงานแบบนี้เลยครับอ่าเนี่ยจะให้รู้สึกว่ามีการปล่อยแรงน้ำหนักนะโมเมนตัมน้ำหนักอยู่ที่หัวไม้อย่าใช้มือกระชาก
ครับ ตีนุ่มๆเนาะอุ้ยพอนุ่มปุ๊บผมรู้สึกว่า
อ่ารู้สึกไงบ้าง
ผมตีลูก draw ได้แล้วโดยการที่อ่อนขนาดนี้อ่อนมาก
ใช่ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยนักกอล์ฟทั่วไปเนี่ยจริงๆลูก draw เนี่ยฝึกมาจะตียากกว่าเนาะ
ๆใช่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น
โดยเฉพาะนักกอล์ฟมือใหม่จะตี draw ยากกว่าตี fade
อาใช่
ก็มักจะมาจากเรื่องการออกแรงนี่แหละที่แบบกระชากไม้เข้ามาอยากจะตีลูกให้แรง
อ๋อ อา
ซึ่งถ้าเกิดสามารถที่จะ release แรง release เป็นไม่ไม่กระชากปล่อยแรงไปที่หัวไม้ได้
ครับ
ลูกก็จะตรงขึ้น
อืม
ตี draw ได้ด้วยแล้วก็ได้ระยะกลับมาด้วย
อา พอ
อย่างเมื่อกี้โปรภีมตีไม่ได้แรงนะ
ครับใช่แต่ว่าระยะก็ไป
ตีนุ่ม
ร้อยห้าสิบ นะ
ไกลกว่าลูกแรก ลูกแรกกระชากเต็มที่เลยนะ
<chuckles> ใช่ครับ พอเปลี่ยนมาไม้ธรรมดาเนี่ย
ตีไปได้ไม่ไกล
ก็จะช่วยให้เราตี smooth ขึ้น และตีไม่ออกขวา ตีเอามือกระแทกเข้าแรงๆ ใช่ไหมครับโปรปลั๊ก
ใช่ครับ
อา
อ่าก็สำหรับอ่าถ้าใครอยากที่จะมีจังหวะที่ดีก็ลองหาไม้นะครับ อันนี้มันจะเป็นไม้สำหรับฝึกนะ ก็จะเป็นเหล็กที่ก้านอ่อนมากๆ จริงๆมีหลายยี่ห้อเลย ยี่ห้อไหนก็ได้ครับ
อืม
แล้วก็เอามาฝึกแบบนี้ ฝึกควบคุมจังหวะ ฝึกที่จะไม่กระกระชากนะครับ แล้วก็ฝึก release ให้ดี
อืม
เหมือนถ้าตีไม้นี้ได้เนี่ย เหล็กปกติเนี่ย
สบาย
สบายตีได้แน่นอนอ่าไม่กระแทกไม่ปิ้นขวาแน่นอน
อืม อา ครับโปรปลั๊ก แล้วถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมทางบ้านหรือนักกอล์ฟที่ซื้ออุปกรณ์ชิ้นนี้มาแล้วเนี่ย ได้มาแล้ว
อ่า
เราต้องให้เขาฝึกยังไงในการใช้ตัวนี้นะครับให้ได้ประโยชน์
ก็จะให้ฝึกทีละ step นะครับอ่า step แรกในเรื่องของจังหวะก่อน
อืม
อ่าก็ขึ้นไป top swing เวลาที่เราใช้เนี้ยเวลาที่เราขึ้นไป top swing
ครับ
ให้เราค่อยๆใช้ตัวบิดลงมาแกว่งลงมา
อืม
smooth smooth อ่าอย่าใช้มือกระชากลงมาอันแรก
อ๋อ
ถ้ากระชากมาเราจะเห็นอาการของไม้กอล์ฟเลยอ่ะว่าแบบเวลาเรากระชากปุ๊บมันจะแบบว่า
อ๋อ ก้านก็จะเป็น
การการมันจะงออย่างนี้เลยอ่าเราจะให้ใช้ใช้ตัวเนี่ยสตาร์ทก่อน
อา ครับ
อ่าอันแรกคือขึ้นไปให้ smooth ใช้ตัวสตาร์ท
อืม
อย่างแรกที่ให้ทำ
ครับ แล้วอย่างต่อมาครับโปรปลั๊ก
อย่างต่อมาคือพอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บถ้าเราไม่มีการ
อืม
release ขวาแน่นอนเพราะก้านมันอ่อนมากก้านจะเป็นแบบนี้ก็ค่อยมาฝึก
ครับ
release นะครับฝึก release จากตัวจากการ rotate ท่อนแขนนะครับให้หน้าไม้เนี่ยกลับมาให้ square ให้ได้
อ๋อ โอเค ก็คือสรุป
อ่า
สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ขึ้น top swing ไปด้วยไม้นี้ใช่ไหมครับ
อ่า
เราต้องเริ่ม downswing ด้วยการหมุนตัว
ใช่
ไม่ใช่การดึง
smooth อ่าห้ามกระชากลงมา
แรงๆใช่ไหมครับอา อย่างที่สองก็คือพอดึง อ่า พอหมุนตัวลงมาแล้วเนี่ย ก็ให้ฝึกปล่อยไม้ให้ท่อนแขน rotate อย่างนี้
อ่าใช่มีการ release อ่าปล่อยแรงไปที่หัวไม้ไม่เอาแรงจากมือเข้าไปกระแทก
release อ๋อ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าทำถูกต้องแล้วเนี่ย ผลที่เห็นหรือลูกบอลที่ออกไปก็จะเป็นลูกเป็นยังไงครับ
อ่าลูกก็ควรจะตรงหรือว่า draw นะครับอ่าไม่ควรจะเห็นลูก
อา
fade
โอเค ถ้ายังตีแล้วลูกออกขวาอยู่แสดงว่ายังทำผิด
อ่าก็ยังผิดอยู่ก็อาจจะยังกระแทกอยู่หรือว่ายังสตาร์ทยังไม่
อืม
smooth นั่นเอง
ก็เป็น reference point ง่ายๆ ที่สามารถเช็คได้
อ่าถูกครับ
ก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับช่วง Pro Shop วันนี้ครับ